สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตอัปเดตหน่อยนะครับเดือนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับว่ารถที่มีอยู่ปัจจุบันนะจะมีคันไหนราคาไหนบ้างนะฮะก็จะมีปรับเซลล์ลงหน่อยนะครับนะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมนะฮะเริ่มแต่คันนี้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Cyclone นะครับ Power แท้โรงงานแอร์เย็นรถสวยบางเดิมนะครับภายในคือสดมากคันนี้สำหรับคันนี้นะครับก็จะมีอยู่ที่2ราคาราคาพร้อมล้อนี่อยู่ที่ 109,000 บาทส่วนเอาล้อเดิมเป็นล้อกระทะนะฮะ ก็อยู่ที่ 99,000 บาทนะครับมาดูสนใจมาดูมาลองขับได้นะครับคันนี้ได้ power แท้แอร์เย็นนะครับรถสวยเดิมบางแท้บ้านเราหาแทบไม่เจอนะครับส่วนมากบ้านเราจะภายในก็คือโทรมคันนี้ภายในสดมากนะฮะพัสซีดีนะฮะล้อกระบะสวยนะครับผมนี่ครับผมนะฮะ คันนี้ได้ power แท้โรงงานแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ นิสสันนะฮะฟอนเทียนะครับปี 45 เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะฮะเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมนะฮะระบบ 4 wheel ดีนะครับสีสันเดิมบางนะครับ <laughs> แต่ กระบะก็จะบางเกินนะครับภายในกระบะจะมีติดผุอยู่บ้างคันนี้เป็น 4 wheel แท้ 100% นะครับผมนะฮะเป็น 4 ประตูนะครับคันนี้ก็จะมีภายในกระบะติดผุอยู่นะครับผมนะฮะถ้าเอาไปเข้าไร่เข้าสวนก็น่าจะดีนะแต่ต้องเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ เช็ครายละเอียดของตัวรถนะมันจะวิ่งอืดคันนี้วิ่งได้ขับขี่ได้นะครับขี่ทางไกลได้แต่อืดมากนะฮะไม่การเร่งแซงจะไม่ตอบสนองผลที่ดีเท่าไหร่นะครับก็เอาไปไล่เพิ่มเติมไม่งั้นก็แปลงปั๊มเป็นปั๊มสายซะนะฮะเพราะว่ารถรุ่นนี้มันจะมีอยู่2รุ่นก็คือ นิสสันนะฮะ3,000 กับตัว อีซู 3,000 พวกไอ้ดากอนนะครับผมนะที่เป็นปั๊มไฟฟ้าส่วนมากจะชอบเจอปัญหาแต่แปลงปั๊มแล้วก็คือจบนะครับผมนะระบบ 4 wheel เขาดีนะครับคันนี้ถ้า เอาไปทำได้เอาไปทำเพิ่มเติมนะครับผม 69,000 เท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะส่วนคันนี้นะคะเอามาวันนี้นะฮะเดี๋ยวปรับราคาให้คันนี้สีสันสวยทั้งคันมือเดียวนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้นะครับภายในสวยสดอยู่คันนี้ ปี 2012 มือเดียวนะฮะเกียร์ออโต้นะครับจากราคา 119,000 เอาไปนะฮะ ลูกค้ามารับเองนะฮะมารับเองนะฮะไม่ได้จัดส่งแล้วนะครับถ้าราคานี้อยู่ที่ราคา 105,000 บาทนะฮะ 105,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถสีสันสวยคันนี้ราคานี้ผมแทบไม่ได้ทุนแล้วนะครับผมนะฮะ 105,000 บาทนะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะคันนี้นะฮะสนใจติดต่อมาได้ปี 2012 นะครับนะฮะ มีคัน Fortuner นะครับคันนี้ก็เป็น TRD นะครับปี 2007 นะฮะโอ้รถไม่ได้ล้างเลยฝุ่นเต็มเลยนะครับฝนตกบ้างฝุ่นมาบ้างฝนตกบ้างฝุ่นมาบ้างก็ล้างไม่ทันจริงๆนะฮะคันนี้ก็ เป็นตัว Exclusive TRD ของปี 2007 นะฮะ Fortuner ตัวท็อปสุดอยู่แล้วนะครับเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับก็คือ ออโต้ 4 Wheel นะฮะเกียร์ออโต้ 4 Wheel ระบบขับเคลื่อน4ล้อดีปกติภายในสวยหนังแท้นะครับคันนี้ฟรีเปลี่ยนของเหลวฟรีจัดส่งให้อยู่ที่ราคา 329,000 แต่ถ้าลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเองมารับเอง สามารถต่อรองได้เอาไปอยู่ที่ราคา 300,000 กับ 5,000 บาทนะครับถ้าเอาไปเปลี่ยนเองมารับเองนะครับผมนะฮะ 305,000 บาทเท่านั้นลดแบบโหดๆไปเลยนะครับให้เลยนะครับ 305,000 บาทรับเองเปลี่ยนของเหลวเองนะครับแต่ถ้าลูกค้าให้จัดส่งนะครับก็จะอยู่รวมเปลี่ยนของเหลวก็มี 320,000 นิดๆนะฮะหรือว่า 320,000 ก็ต่อรองได้อยู่นะครับถ้าชอบสภาพไว้ใจในทางเรามาได้เลยราคานี้ ที่เราสามารถต่อรองได้นะครับคันไหนพอเหลือก็สามารถคุยกันได้นะครับ 329,000 ถ้ารับเองเอาไป 305,000 บาทเอาไปเปลี่ยนของเหลวเอานะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้ นะส่วนคันนี้นะครับ Vios ปี 2012 มือเดียวนะฮะแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับเป็นรถมือเดียวสดๆไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับนะฮะคันนี้จากราคา 139,000 บาท นะฮะ ถ้ามารับเองนะครับไม่ได้จัดส่งเอาไปราคา 100,000 นะฮะ 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาท นะฮะมารับเองของเหลือไปเปลี่ยนเองนะฮะของเหลือเปลี่ยนไม่เกิน 2,000 กว่าบาทนะฮะหรือว่าไม่เกิน 2,000 เท่านั้นเองนะครับมารับเองเปลี่ยนของเหลวเองเอาไป 105,000 บาทนะครับผมนะฮะแต่ถ้าอยากจัดส่งก็คุยราคาเพิ่มเติมนะฮะราคาจัดส่งก็จะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ 130,000 นะครับจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะฮะ แล้วก็มาคันถัดไปนะครับคันนี้ปี 2013 หรือ 56 นั่นเองนะฮะคันนี้สีสันปั่นยาแล้วก็จะมีลักยิ้มอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่รถเดิมบางนะครับผมยางดีภายในสวยมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้คันนี้เป็น4ประตูนะครับระบบเบรก ABS Airbag 2.5 VN Turbo นะ VG Turbo นะครับก็แรงม้าอยู่ที่178แรงม้าคันนี้ก็เอาไปอยู่ที่ราคา 199,000นะฮะต้องมารับเองเอาไปเปลี่ยนของเหลวเองนะฮะราคานี้นะครับผมแต่ถ้าอยากให้จัดส่งนะฮะก็มีเพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนของเหลว ก็ต้องมีค่าจ่ายเพิ่มเติมนะครับมาคุยกันได้แต่รายละเอียดจะต้องไปดูในคลิปที่ผมรีวิวเฉพาะคันนี้นะครับจะว่าจะมีตำหนิตรงไหนที่ลูกค้ายอมรับได้ก็ จะส่งสามารถจะส่งได้เช่นกันนะครับ 199,000 บาทนะครับผมสำหรับไทรทันปี 56 คันนี้นะครับส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น โตโยต้ายาริสนะครับปี 2553 นะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้รุ่น E นะครับสเกิร์ตรอบคันให้คันนี้สีสันเดิมบางทั้งคันนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ภาษีไม่ขาดเป็นรถ ญาติผมเองคันนี้นะฮะแกเป็นอาจารย์นะฮะก็ อยู่ที่ราคา 159,000 บาทนะฮะไปเปลี่ยนของเหลวเองนะครับในตอนนี้นะครับนะฮะ ไม่ได้จะส่งแต่ถ้าจะจัดส่งให้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถ้าไม่ไกลก็อาจจะส่งฟรีก็แล้วแต่นะครับรายละเอียดไปดูเฉพาะคันนี้ได้นะครับผมรีวิวละเอียดอยู่ในคันนี้นะครับก็เพิ่ง ล้างยางกับล้างห้องเครื่องนะครับภายในสะอาดไม่ต้องล้างไม่ต้องซักนะสำหรับคันนี้สวยอยู่แล้วนะครับปี 2553 หรือปี 2010 รุ่น E Auto นะครับนะฮะ Airbag ABS นะครับ 159,000 บาทนะฮะสนใจติดคันไหนติดต่อมาได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ที่มีอยู่ก็จะมีเก็บสีเพิ่มเติมก็จะมี Vigo นะครับ Smart Cab แล้วก็ตัว Ford นะครับ Everest แต่เป็นเกียร์แมนนวลนะครับทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมนะฮะรถเสร็จเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เบื้องต้นก็เหลือประมาณนี้นอกนั้นก็คือขายไปแล้วนะครับสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0982744279 098 2744279 LINE ID 0944754441 นะครับ อยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับถนนเส้นนี้จะอยู่เส้น ท่าพระโกสุมนะครับห่างจากถนนมิตรภาพอยู่ประมาณ 4-5 กิโลนะครับหรือห่างจากปตท.นะครับปตท.เราอยู่ใกล้ๆอยู่ประมาณ ปั๊ม PT ปตท.นะครับอยู่ประมาณ100 เมตรนะครับผมนี่เห็นปตท.นะครับแล้วก็มี PT เปิดใหม่นี่เห็นไหมครับเขียวๆตรงนี้นะฮะ อยู่ใกล้เรานี่เองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ